เฮงเฮงทั้งปี ลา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 เฮง เฮง เฮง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 
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอย หรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้ และรวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรัก คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่า เข้ามาทำให้คนหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจ มีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะ บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้สบายใจดีครับ ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหนึ่งเลยละครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น และจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรัก คนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาทำให้คุณสองนั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจ ขอให้คุณสองมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับ ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำ ใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำ ใส่น้ำหอมออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วนาง นิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี หากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงความรักจะราบรื่น และมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอย หรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้ หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าเกิดคุณสามมองข้ามผ่านเรื่องที่กังวล หรือจิตใจที่หงุดหงิดได้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบอีกด้วยขอให้คุณสี่ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขอให้มีสติตั้งรับนะครับเคล็ดลับครับคุณสี่ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะมีบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณห้านั้นสบายอกสบายใจมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณห้าเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหกทำให้คุณหกหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆและจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบขอให้คุณหกระมัดระวังดีๆด้วยนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักอาจจะไม่ลงตัวบ้างในวันนี้ขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณหกใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำเสียงหัวเราะมาให้กับคุณเจ็ดอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณแปดทำให้คุณแปดเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณแปดใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่ก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คนศูนย์นั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจหงุดหงิดใจและไม่ได้ดังใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ